Better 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 banana banana มีเนียนมาแล้ว สาวกเราขุนพลตัวเหลืองอสูรน้อยมีเนียน ใครที่เป็นสาวกอย่าลืมเข้ามาดูช่อง thetonhero นะ บอกเลยว่าพี่ต้นมีมีเนียนเยอะมาก วันนี้ลองเชิงกับสองกล่องนี้ก่อนเลย ไปไปรับชมกันในช่อง thetonhero กันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับ กลับมาวันนี้อีกหนึ่งวันนะครับผมที่ต้องบอกแฟนคลับอย่างนี้เลยว่าเป็นวันที่ Amazing มากๆ จะลองเชิงรีวิวตัวนี้ก่อนเลยเจ้าอสูรน้อยมีเนียนสีเหลืองนะครับ คราวนี้เองเนี่ยคอลเลกชันนี้พี่ต้นได้มานะเป็นได้สินค้ามาจากต่างประเทศหนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็ได้จากน่าจะได้จากญี่ปุ่นทั้งสองที่แหละพี่ต้นนะนะเดี๋ยวพี่ต้นแนะนำนิดนึงก่อนแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการการรีวิวมีเนียนแบบนี้เรามาทำท่าพร้อมกันนะครับผมหนึ่ง สอง สาม What's up guys? Cool man. Hello, welcome back to thetonhero Channel นี่เราต้องเป็นแบบอินเตอร์นิดนึงนะครับ ตัวกล่องนะครับที่พี่ต้นได้มาสองกล่องก็จะเป็นเนี่ยครับมีเนียนโทมี่ทาคาระหรือทาคาระโทมี่นะครับผมตัวนี้พี่ต้นได้มาจาก Universal สมัยที่ไม่น่าจะ Universal น่าจะเป็น Loft Loft ที่ญี่ปุ่นที่พี่ต้นไปเที่ยวกับพี่เบ๋ตอนเมื่อหลายๆปีก่อนนะน่าจะประมาณ ห้าหก ปีก่อนได้นะครับ แล้วก็อันนี้พี่ต้น pre-order มาจากคุณคุณพี่ปูนะครับชนกชนกสุดาบุญชูนะครับผมนี่ก็ตัวนี้เนี่ยเขาได้มาจาก Universal เลย License by Universal นะครับน่าจะ pre มาแล้วก็น่าจะไปซื้อที่ Universal มาแล้วก็เอามาขายนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับพี่ต้นยังไม่ได้แกะแต่พี่ต้นบอกเลยว่าพี่ต้นดูรีวิวนะครับที่เป็นแบบภาพนิ่งนะสวยมากๆพี่ต้นขอ confirm ว่านี้เป็นคลิปแรกของคนไทยเลยที่จะรีวิวแบบนี้ในช่อง YouTube นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันทีละตัวเลยนะครับผมเราเริ่มจากหมายเลขหนึ่งก่อนเลย Right on อาร์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับผมพี่ต้นยังงงเลยมันเป็น อาร์ ศูนย์ หนึ่ง อาร์ ศูนย์ สาม และ อาร์ ศูนย์ สอง อยู่ไหนอ่ะ เออนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อาร์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับเป็นรถเขาเขียนว่า Minion Dave บวก Gru Car นะครับ ส่วน อาร์ ศูนย์ สอง คือ Minion Stuart บวก Lucy Car เฮ้ยมันต้องมีทีมเว้ยนะครับเดี๋ยวพี่ต้นแกะก่อนเลยนะครับเนี่ยคือในกล่องเนี่ยมันเป็นกล่องแบบเล็กๆมากๆนะครับถ้าเป็น อาร์ ศูนย์ สาม พี่ต้นจำได้ยังมีขายอยู่ในประเทศไทยเยอะเลยนะเฮ้ยสวยน่ารักนี่ น่ารักอ่ะเห็นนะ เฮ้ยเจ๋งมากท่านผู้ชม นะครับใครที่เคยชมดิสนีย์ที่พี่ต้นรีวิวคือ Toy Story ไปจะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะหูรถหนักมากนะครับเป็นรถเหล็กเลยนะครับงาน die cast นะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะอธิบายให้ฟังว่างาน die cast คืออะไรนะท่านผู้ชมหลายๆคนก็สงสัยเหมือนกันว่าพี่ต้นอธิบายแต่ injection มันไม่อธิบายงาน die cast บ้างนะครับงาน die cast คืองานเป็นงานหล่อเหล็กนะครับผมหล่อเหล็กนะครับหรือหลอมละลายเหล็กนะครับเขาเรียกงาน die cast นะท่านผู้ชม นี่ เอ๊ะทำไมล่ะ เอ๊ะทำไมล่ะอ๋อนี่ครับ นี่ เอ๊ะทำไมล่ะ พี่ต้นปิดไม่ถูกเหรอ ยังไงล่ะคราวนี้ อย่างนี้เหรออ๋อไม่ใช่ โอ้ยงงไปหมดแล้วครับท่านผู้ชม มันปิดยังไงเนี่ย โอ้ยังไงเนี่ย อ่า น่าจะอย่างนี้นะครับ น่าจะเป็นแบบนี้ นี่ เห็นไหมครับ นะครับ พี่ต้นมีความรู้สึกว่า พี่ต้นมีความรู้สึกว่าอย่างนี้นะ ในมุมของผู้ชายที่ชอบรีวิวของเล่นนะ พี่ต้นมีความรู้สึกว่ากล่องนี้มันให้มามีความพิเศษค่อนข้างสูงเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ต้นแกะกล่องเลยดีกว่าไหม แกะพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะ อ้าวเก็บไม่ได้ท่านผู้ชม เก็บไม่ได้ท่านผู้ชม เก็บไม่ได้นะครับ นี่นี่กล่องสวยนะ เดี๋ยวพี่ต้นเก็บก่อนนี่อย่างนี้ คือตัวกล่องเนี่ยมันให้มาเป็นทรงสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ เหมาะสำหรับการสะสมเลยนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ย นะครับ ก็น่าสนใจนะ กล่องเป็นแบบลักษณะแบบคือเปิดปิดได้ง่ายนะครับ คิดว่าคนที่แบบสะสมพวกงานรถก็น่าจะทราบกันดีนะ พวกรถ Tomy Takara อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งก็จะเป็นกล่องนี้ ลูซี่คานะครับ แกะยากพอสมควรนะ เพราะว่าพี่ต้นเองก็ไม่แน่ใจเนี่ยนะครับ ว่าทำไมมันถึงแกะยาก บางทีกล่องแกะง่าย อันนี้ตัวนี้เนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ มันมีตัวล็อกตัวตัวตัวหุ่นมาให้นะครับ นี่เป็นลูซี่คานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นสจวตนะตาเดียวนะครับ เมื่อกี้เป็นเดฟนะสองตาท่านผู้ชมนะ ไม่ใช่เดฟบาติสตานะ เป็นเดฟนะครับมิเนียนนะครับท่านผู้ชมนี่ เก็บก่อนนี่ครับ ก็เป็นสองกล่องแบบนี้นี่นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูตัวแรกกันก่อนนะครับ ตัวแรกก็คือตัวนี้นี่ ตัวรถเนี่ยเขาให้มาค่อนข้างสวยเลยนะครับ เขาแยกชิ้นส่วนมาได้ดีมากนะครับ ความหนักของรถคือเป็น die-cast นะ เป็นเหล็กทั้งหมด แต่ความ Amazing ต้องให้พี่เบสซูมตรงนี้นี่ฮะพี่เบสต้องซูมใกล้ๆเข้าไปตรงนี้ เห็นตรงนี้ไหมครับ เป็นเงินเงินสีแบบใสๆใช่ไหมครับ มันไม่ได้ใสเฉพาะตรงนี้นะ มันใสตั้งแต่ตรงนี้ยาวมาถึงข้างในนี่สังเกตดีข้างในนี่ก็เป็นสีใสนะ มันเหมือนกับเขาเอาตัว ตัวพลาสติกเนี่ยสวมเข้าไปก่อนแล้วก็เอาเหล็กประกอบนะครับ ถ้าพี่ต้นลองแกะนะ ถ้าแกะก็จะคือต้องไขตรงนี้ตรงที่เป็นฮุกเดือยเห็นไหมแล้วก็ดึงออกก็ดึงท่อนบนออกนะครับ ท่อนล่างออกแล้วก็แยกออกจากกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นพลาสติก injection นะครับ ตัวนี้เป็นยางนะครับ ส่วนตัวนี้ น่าจะเป็นพลาสติกแข็งนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้น่าจะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ วิธีการสวมก็คือสวมลงไปตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เสียบไปนี่เลย อย่างนี้นะครับ ลงไปให้ลงรูนะครับ มันจะมีล็อกของมันนะครับ นะครับ ล็อกของมันเสร็จปุ๊บเนี่ยครับมันจะสวมให้ลงล็อกของมันอย่างนี้นะครับ พี่ต้นก็พยายามสวมให้มันแน่นๆก่อนนะ พี่ต้นก็ไม่แน่ใจว่ามันจะลึกลึกแค่ไหนอ่ะมันลึกได้ประมาณนี้ ตรงนี้จะขยับได้นะครับ ตรงนี้จะขยับขึ้นลงได้อย่างนี้นะครับ เป็นเหมือนกับไอพ่นจรวดนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวเดฟ เดฟจะมีสองตานะครับ จริงๆตัวมินเนี่ยนเนี่ยแม่งดูยากหลายคนหลายคนก็ดูยากมากนะ ตัวมินเนี่ยนเนี่ยจะเป็นมีสองตาตาเดียวไม่มีคิ้วไม่มีผมนะครับ ตัวนี้คือเดฟนะครับ เดฟจะเป็นตัวน่ารักน่ารักหน่อยนะครับ แขนเขาจะขยับได้นะท่านผู้ชม แขนจะขยับแบบนี้นี่อย่างนี้ขยับแบบนี้ได้นะครับ เสียดายอย่างหนึ่งคือไอ้พวกนี้มันจะเหลืองง่ายนิดนึงนะฮะต้องระวังนะขาก็จะดุกดิกดุกดิกได้หน่อยวิธีการสวมท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมมันจะมีเดือยด้านล่างนะครับเดือยตรงตรงเท้านะครับเอาตัวร่องเนี้ยสวมเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่พี่ต้นสวมไปให้นะปึ๊บ แล้วได้ประมาณนี้นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ฟินปะล่ะนี่ครับว้า ขับรถจ้าปรานปรานปราน นี่แล้วก็เขย่าก็จะไม่หล่นเห็นไหมเพราะว่ามันสวมลงไปในล็อกเดือยแล้วนะครับหลายๆคนก็มักจะเอาแขนลงนะครับแบบนี้แล้วก็ให้เขายืนอยู่เฉยๆนะครับซึ่งมันก็จะตลกตลกหน่อยอ่ะมันยืนเฉยๆพี่ต้องเอาแขนขึ้นดีกว่าให้มันเหมือนขับรถนะครับแล้วก็เอาเสียบไว้ไกลหน่อยอย่างนี้นะครับมันก็จะได้แบบเหมือนกับเขาขับรถอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นเหมือนในหนังนิดนึงนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้นี่คันนี้นะครับส่วนต่อมาเรามาดูอีกคันหนึ่งที่เป็นของเอ่อตัวนี้นะครับตัวนี้ขยับไม่ได้นะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นแรกจะขยับขาไม่ได้นี่คือความต่างนะนี่คือน่าเสียดายมากๆอ่ะตัวนี้ขยับขาได้นะพี่ต้นก็งงๆอยู่ว่ามันขยับได้หรือว่ามันหลวมนะขยับได้เนี่ยตัวนี้ขยับได้นะครับสวมเข้าไปก็ขยับได้ นี่แล้วก็อันต่อมาตัวนี้ขยับไม่ได้ท่านผู้ชมแต่ขยับแขนได้นี่ครับแขนก็จะขยับได้อย่างนี้ นี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้นี่ครับนี่ครับตัวนี้จะเป็นตัวสจวตนะสจวตจะเป็นตาเดียวนะครับท่านผู้ชมตัวรถที่ให้มาตัวนี้เป็นเหล็กจริงๆทั้งอันเลยนะมีพลาสติกก็คือไม่กี่อย่างนะครับแล้วก็กระจกจะเป็นกระจกแบบเคลียร์นะครับนะแล้วก็เวลาเราใส่คือเราต้องใส่นี้เสร็จแล้วก็คลุมด้วยนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวขับรถนี่ครับวิธีการเสียบเห็นไหมมันจะมีเดือยตรงนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะมีเดือยอยู่นะครับให้เราสวมลงไปนะครับตรงเดือยนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ครับแล้วก็เอานี้ปิดนะครับผม เนี่ยก็จะได้อันนี้เห็นไหม เนี่ยครับก็จะเป็นมินเนี่ยนมินเนี่ยน car นะท่านผู้ชมพี่ต้นว่าเป็นคลิปที่สั้นๆแต่มันมันสนุกอะพี่ต้นว่ามันสวยนะครับเนี่ยครับพี่ต้นจอดให้ดูนี่เป็นกล่องนี้แล้วก็นี่เป็นกล่องนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยใครชอบแบบมินเนี่ยนมากลองถามบอกพี่ต้นหน่อยนะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะ wrap up ให้ฟังและจะอธิบายถึงความรู้และเก็บความรู้เล็กน้อยนะครับแบบที่ไม่ต้องเห็นหน้าพี่ต้นเนาะคราวนี้เองเนี่ยตัวเก็บความรู้กับ wrap up สี่ category นะครับผมก็คือหนึ่งเลย texture detail สองคือ articulation สามคือเรื่องของ appearance แล้วก็การลงสี สี่ คือเรื่องของฟังก์ชันนะครับเริ่มแรกเดิมทีเราเริ่มจาก articulate เราเริ่มจาก texture detail ก่อนเลยนะครับเราจะเห็นได้ว่า texture detail เนี่ยมันทำออกมาในรูปแบบของรถเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับเห็นไหมก็คือถ้าเรามองนะครับตัวรถจะเป็นเหมือนงาน Hot Wheels งานอะไรทั่วๆไปนะครับแต่คราวนี้แบรนด์ Takara Tomy คือทำออกมาได้ดีและก็ชัดเจนมากๆเรื่องของ texture นะครับนะก็คือเรื่องของตัวนี้เห็นไหมตัวนี้จะเป็นหมุดเห็นไหมครับท่านผู้ชมหมุดที่เวลาเขาเย็บพวกงานเหล็กอ่ะตึ๊ดๆๆๆเขาทำออกมาได้เหมือนเลยนะเหมือนตัวรถจริงๆนะครับงานพวกนี้เขาเรียกว่างาน die casting งาน die cast คือการหลอมละลายตัว ingot ingot ก็คือจะเป็นพวก lead พวกที่เป็นน้ำหลอมเหลวที่คล้ายๆสีเงินๆนะครับหลอมลงไปในความร้อนที่ค่อนข้างสูงกว่า แปดร้อย องศานะครับแล้วก็ใส่ลงไปในเบ้า แม่พิมพ์จะมีหลายแบบมาก แม่พิมพ์ที่เป็นแบบเหล็กแบบโมน แม่พิมพ์ที่เป็นลักษณะแบบ shot blast คือแบบทรายก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเขาใส่ลงไปในแม่พิมพ์แล้วออกมาปุ๊บเขาจะเคาะพวกเศษออกนะครับหลังจากนั้นก็จะทำการเอาเศษพวกนี้ไปหลอมละลายใหม่ พี่ต้นเคยทำคลิปรีวิวแกะตัว Hot Wheels แล้ว เดี๋ยวพี่ต้นจะแชร์คลิปให้นะครับ เป็นคลิปที่มาจาก Toy Trick นะครับผม คราวนี้เองเนี่ย Toy Trick ก็คือ Toy Trick เรื่องราวของของเล่น trick ของเล่นดีๆนะ ไม่ใช่อีกช่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะ คราวนี้เนี่ยตัวเรื่องของ articulation นะ ก็อย่างที่บอกมันเป็นรถอะรถมันขยับได้ไม่มากสักเท่าไหร่นะครับผม สิ่งที่ขยับได้มากก็จะมีตัวนี้ นี่ ตัวนี้ถอดออกมานะครับ มันสามารถยืนอย่างนี้ได้นะ หลายๆคนถามว่าพี่ต้นครับ มันเล่นอะไรได้อีกบ้างนี่ นี่ครับ <laughs> นี่ตันตราตันตราตันตราตันตันตราตันตรา ดีดตัวออกชู ฟู ไปมาแล้วฟู นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็ขยับได้อย่างนี้นะครับ ขึ้นลงได้ปกตินะครับ งานนี้ไม่มีขายนะ ไม่มีขายนะ ตอนนี้ไม่มีขาย ใครที่ทราบบ้างว่า อาร์ ศูนย์ สอง เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ พี่ต้นมีแต่ อาร์ ศูนย์ หนึ่ง อาร์ ศูนย์ สาม พี่ต้นอยากรู้มาก อาร์ ศูนย์ สอง ของมิเนียนมันคืออะไรอ่ะ เพราะว่า อาร์ ศูนย์ สอง ทั่วๆไปมันคือคิตตี้นะครับ แต่พี่ต้นไม่ใช่สายสะสมคิตตี้ก็เลยไม่ได้ซื้อคิตตี้มารีวิวนะครับ พี่ต้นสะสมตัวที่เป็น Toy Story ไปแล้วนะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่เบ๋อาจจะลองลองแพนกล้องไปก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะลองดูคลิปที่พี่ต้นมีในช่องที่พี่ต้นแชร์ให้ข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่ก็เป็นแบบนี้ ส่วนสุดท้ายคือ Appearance Appearance คือดีมากๆนะครับ งาน Takara Tomy คือแบรนด์ของ Japan Japan in Made in Japan นะครับพลาสติกอะไรต่างๆก็จะเป็นตอนนี้ที่พี่ต้นอ่านนะพลาสติกที่ผลิตเนี่ยคือเป็นพลาสติก เอ บี เอส Styrene Boot อะไรสักอย่าง แล้วก็อีกอันนึงคือ เอ็ม เอ บี เอส เป็นพลาสติกที่ดีขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะครับ มันจะมีแหล่งผลิตของรถพวกนี้อยู่ สอง ที่ คือ Japan นะครับ เวียดนาม และอีกที่หนึ่งคือ China นะครับ มันจะแล้วแต่เกรดนะ แต่อย่าลืมว่าทั้งหมดนี้คือ Takara Tomy นะครับผม เพราะฉะนั้นเราอย่าไปสนใจว่า เฮ้ยมันผลิตจากไหน จากจีนต้องเป็นของก๊อปไม่ใช่นะ ด้วยความคุ้มค่าของต้นทุนท่านผู้ชม ต้นทุนถูกเขามักจะผลิตที่ตรงนั้น แต่ Quality แล้วก็ Qualify แล้วก็คุณภาพยังเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอของเล่นที่บอกว่า made in China อย่าเพิ่งไปข่มเขาว่าเขาเป็นของจีน อย่าเพิ่งไปบอกว่าเขาเป็นของก๊อปลองดูก่อนบางทีผลิตภัณฑ์เกือบหลาย ๆ อย่าง ก็ผลิตจาก made in China iPhone เองนะครับบาง material ก็ผลิตจาก China นะ รถนิสสันเองรถของทุกแบรนด์เองก็ตามก็มี material ที่มาจากจีน เพราะฉะนั้นจีนเองไม่ใช่ที่ต้องเป็นของก๊อปท่านผู้ชม จีนเองคือแหล่งผลิต ผลิตชิ้นส่วนและแหล่งที่มีทรัพยากรของคนที่มีมูลค่าในการผลิตชิ้นงานที่ราคาต่ำเพราะฉะนั้นเขาอาจจะไปผลิตที่โรงงานนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ต้นเคยเรียนให้ทราบเสมอๆนะของทุกชิ้นที่เราจับแล้วมีความสุขอ่ะจงมองว่าของชิ้นนั้นคือของแท้ในใจคุณไม่ต้องแคร์คำพูดใครนะครับผมสุดท้ายเลยนะครับความคุ้มค่าอยากจะหาสินค้าดีๆแบบนี้ได้จากที่ไหนพี่ต้นแนะนำที่เดียวที่หาได้คือตอนนี้คือสีน้ำเงินหาได้ทุกห้างสรรพสินค้าตอนนี้ทาคาร่าโคมี่ลดอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อย่างกับเคาะราคาเลยนะครับผมส่วนตัวนี้ใครสนใจก็ลองไปดูได้ในกลุ่มซื้อขายมีเนียนนะครับหรือติดต่อคุณชนกสุดาบุญชูหรือที่เรียกกันว่าพี่ปูนะครับผมลองบอกได้เลยว่าพี่ต้นแนะนำมาว่าอยากได้สินค้าแบบนี้ลองไปหากันได้เลยนะครับผมพี่ต้นอยากจะให้ทุกคนสามารถขายของได้เยอะที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้สินค้าดีๆแบบนี้พี่ต้นให้คะแนนที่สิบคะแนนเพราะพี่ต้นชอบมินเนี่ยนมากเอาไปสิบคะแนนโอ้โหเพราะพี่ต้นชอบมินเนี่ยนมากครับผมสำหรับวันนี้thetonhero Channel ต้องขออนุญาตร่ำลากันไปก่อนเดี๋ยวเราลาแบบภาษามินเนี่ยนกันนิดนึงนะครับเบโรโบโรโมเนบราเบนโบโรโมโรโปรเบโรปาราคาเบโร I love you.